สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้ ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมครับ ทรงอะไรดีตัวยี่
รองทรงสั้นครับ
ลองทรงสั้น
เอ้ยรองทรงสูงเราจะตัดสั้น
โอเคลองทรงสูงสั้นเอาลองฟันเบอร์อะไรดี
เบอร์สองครับ
ลุยเลย ไม่มีเวลาหวีแล้วลองฟันเยอะๆหน่อย ลุยเลยจวดขึ้นมาเลย เบอร์นี้เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์สองครับ
โอเคลุยเลย ไถตรงๆขึ้นไปเลยเออนั่นแหละ นั่นแหละดี วันนี้ก็ชาวบ้านมายืนรอเต็มเลย ช่างมา น้อยวันนี้ แต่ยังไงก็ลุยตัดไปเลย เป็นการฝึกฝนซ้อมมือดีเดี๋ยวไถสูงๆขึ้นไปเลยตรงๆเลยไม่มีทุย วันนี้เราไม่เอาทุย เน้นสั้นลงทรงคนแก่อยู่บ้านน่ะตัวยี่ ไถขึ้นมาเลยตรงๆเลยเนี่ย เออนั่นแหละขึ้นไปอีก แจ๋ว นั่นแหละ ให้ต่ำกว่าเลยฝันนิดนึงประมาณตั้งนิ้วหนึ่ง นั่นแหละ ดี แจ๋วแจ๋ว โจอี้มั่นใจขึ้นเยอะเลยวันนี้ กว่าจะเข้ามือก็อีกสักสองสามหัวนะ <laughs> เราไม่เอาทุย ไม่ต้องโยกเยกอะไรไม่ต้องอะไรไถตรงๆไปเลย นั่นแหละ วันนี้ก็ใช้นะครับ ช่างโจอี้ใช้ปัตเตอร์เลียนยี่ห้อวอลนะครับ คอเลตไร้สายนะเมจิคลิป เอาใหม่ไถใหม่ไถใหม่หมดให้มันไม่หมด ผมมันชี้ไปไหน มันชี้ไปนี่เธอก็ต้องไถสวนนะเออนั่นแหละ ดี ดีเดี๋ยว อ่ะสอยๆออกเลยตรงนี้ขอบขอบตรงนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอไถย้ำกลับไปใหม่เร็วๆเลย เออ เพราะว่าทิศทางของเส้นผมมันชี้ ไปไหนแล้วก็ไถสวนมันนะแค่นั้นแหละ เออดี ดี เออนั่นแหละ เราจะได้ดูออกไหมว่ามันหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็ไถนี่เห็นไหมมันยังเหลืออยู่เนี่ย เอาหวีล็อกแล้วไถเลยเออดี เดี๋ยว นั่นแหละ แจ๋วแจ๋วแจ๋วถูกต้องลุยไปเลย ดี ดีดีดี นั่นแหละที่มันปีกขอบทรงมันไม่หมด นั่นแหละไถให้หมด ไถขึ้นไปอีก เออนั่นแหละ ขึ้นไปอีกขึ้นด้านข้างอีกเออนั่นแหละขึ้นไปอีก ตรงนั้นน่ะข้างหน้าขมับ สวนลงมาเออถูกแล้วนั่นแหละยกมุมด้านซ้ายขึ้นเล็กน้อย ดี เดี๋ยวนั่นแหละ อืม เอา ทีนี้ไปคิดเอาไงต่อ ไปสวมรองฟันมาเลยรองฟันเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
โอเค ใส่เบอร์หนึ่งนะแล้ว เบอร์หนึ่งก็ถอยสุดดิเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งก่อนไถตรงกลางก่อนดิตรงกลางก่อนเออนะ จะใช้รองฟันอยู่สามเบอร์ เบอร์สองเบอร์หนึ่งครึ่งแล้วก็เบอร์หนึ่งนั่นเอง นั่นแหละ เน้นตรงกลางอ่ะตัวอีเน้นตรงกลางเนี่ยเออ เน้นตรงกลางไวๆไม่ต้องไปเน้นตีนผมใช่ไหมตรงกลางอย่างเดียว เดี๋ยวตีนผมนี่ใช้เบอร์หนึ่งไง เออตรงกลางเชื่อมกับเบอร์สอง นะตวัดตวัดขึ้นเลยสไลด์ขึ้นให้ไวๆเออตรงกลางตรงนี้ลงไปอีกมันสูงไป เออ ถ้าเธอไปไถซ้ำเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เบอร์สองอ่ะเท่ากับเราไถเบอร์หนึ่งครึ่งนะไม่ใช่เบอร์สอง เหมือนกับเรา ตัดสองรอบ แต่ว่าได้ประโยชน์เบอร์เดียวดี ไถเลย เออนั่นแหละดี นั่นแหละเอาทีนี้ปรับเป็นเบอร์หนึ่งเลย เก็บตีนผมนั่นแหละ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสามจังหวะสามเลี้ยวน่ะเลี้ยวเลยปืดๆเลย นั่นแหละดี ยกมุมด้านซ้ายขึ้นเลยสิ เออ ถ้าจะว่ากันไปเนี่ยคืออะไรมองเป็นสามนิ้วอ่ะใช่ไหมโจ้
ครับ
สามนิ้วเบอร์สองเบอร์หนึ่งครึ่งแล้วก็เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็ตวัดขึ้นไปหนึ่งนิ้วตวัดเชื่อมกับเบอร์หนึ่งครึ่ง อ่าก้มหัวลง
ตรงนี้ครับ
เออ นั่นแหละดี ตวัดขึ้นไปเลย ตวัดเชิดเชิดสไลด์สไลด์ เผยเผยเหินเหินขึ้นไป นั่นแหละ ดี พับหูลงมาสิเออ คือเรื่องการพอไถถึง หลังใบหูเราต้องกดหูอัตโนมัติเลย ตะแคงขึ้นไปตรงนี้ ตะแคงขึ้นไป ลงน้ำหนัก ใช่ไหมมันถึงจะโดนไป นั่นแหละ ดี ดี เราจะสูงจะสูง ดี ดี นั่นแหละ เอา ศูนย์จุดห้า มาเก็บเลยตีนผม ศูนย์จุดห้า มาเก็บเลย ลุยเลยเก็บตีนผมอย่างเดียวใช่ไหม นั่นแหละ ดีดีดี เก็บตีนผมอย่างเดียว นั่นแหละ
ก้มนิดนึงครับ
ตวัดเลย จะสูงจะสูง ตีนผมอย่างเดียวอย่าไปยุ่ง แค่คอนเน็กขึ้นไปนะเชื่อมขึ้นไปหาเบอร์หนึ่ง เก็บตีนผมอย่างเดียว เออนั่นแหละ ตัดอย่างเงี้ยตัดง่ายเพราะอะไร เราใช้รองฟันไล่อย่างเดียวเลยไง แต่ต้องอาศัยหวีเก็บรายละเอียดอยู่ดีตรงนี้
ครับ
เอาพอเอาฟันปรับเป็นฟันศูนย์เลย ถอนรองฟันออกเก็บ ไถถึงไปเลยตั้งแต่จรถึงอะไรกลางไปหัวตวัดขึ้นเลย นะเธอก็คิดเองนะ อืม นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นสูง พอไป เดี๋ยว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  ตรงเนี้ยพับหูไปข้างหน้าสิเก็บกินผมนิดเดียว นั่นแหละ ตรงนี้ไม่ต้องกันขอบใช่ไหมตวัดขึ้นเลยเนี่ยตวัดขึ้นอย่างเงี้ย นิดนิดหน่อยเก็บกินผมนิดหน่อยก้มหัวลงแล้วก็เก็บเก็บหน่อยหน่อยนิดเดียว นั่นแหละเอาไปเลยไปเลย นั่นแหละอย่าสูงอย่าสูง เก็บขนอ่อนใช่ไหม อ่ะ ไป ดี นะกลับไปเรื่อย ดี นั่นแหละดี ตัดสินใจไปเลยด้านซ้ายทำเหมือนด้านขวาแค่นั้นแหละโจ้ ดีแถว เอาพอเอาหวีมาสไลด์เลยเก็บขอบเลยนั่นแหละ เดินหวีมาเลยแนวตั้งอ่ะ นั่นแหละเดินมา นั่นแหละดีหนึ่งสองสามสี่พลิกหวีกลับ ดีแจ๋ว นั่นแหละดูดีตัดสินใจไปเลย สวยงามอ่ะนอนหวีดิทีนี้ นอนหวีตรงนี้ดิจุดที่หนึ่งนะ แนบยกรอยอย่าลืม ใช่ไหม ต้องเก็บขอบ แบบตัดเสร็จแล้วก็ดูกระจกไปด้วย กระจกไม่มีเธอจะทำยังไงอ่ะเธอก็ต้องไปชะโงกดูเองคิดเองเออเอง หรือเธอไปชะโงกดูแต่ยืนข้างหน้านิดเดียวเลยชะโงกดูตรงนี้เหลี่ยมตรงนี้ว่า มันตรงหรือยังมันสวยหรือยังมันมีส่วนเกินไหมใช่ไหม ถ้าไม่มีก็ข้ามมาเลยถ้ามีก็เก็บแค่นั้นเอง จวดจวดเลยตัดสินใจให้ไว ใช่ไหมตรงนี้ที่มันต้องใช้หวีเก็บใช่ไหมเนี่ยที่มันมันไม่เชื่อมกันนะ นั่นแหละนั่นแหละ ดี เอาเอียงหวีเอียงหวี นั่นแหละ แนบยกรอยขึ้นไป อืมไม่ใช่ว่าแนบยกรอยอยู่ตำแหน่งเดียวไม่ใช่นะโจอี้ แนบยกรอยอ่ะขึ้นมาอ่ะ อ่ะ ไล่ไปเลยเนี่ยตรงนี้นั่นแหละเก็บตรงไหนเลย เออดี ตัวนี้มันยังไม่เชื่อมเห็นไหม อืมใช้อะไร ใช้กลางหวีเชื่อมใช่ไหมเนี่ย ช่วงข้อต่อระหว่างอะไรเบอร์หนึ่งกับเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งครึ่ง ใช่ไหม
ครับ
เบอร์สองมันอยู่นี่ เพราะจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งครึ่งเราอะไรเราไม่ยังไม่ชำนาญเรื่องการเชื่อมรองฟันไง เราก็ต้องอะไร
ใช้
อาศัยหวีเชื่อมไง อ้าวนั่นแหละ แนบยกลอยจับหวียังผิดอยู่เลย จับหวีนิ้วกลางเนี่ย เออ ปาดจวดๆเลยลอยๆแล้วปาดขึ้นมาเลย เก็บตรงนี้เอาเนี่ยมันยังหนาอยู่เนี่ย เออนั่นแหละ เดี๋ยว ดี อืมดี อุ้ยขอโทษครับ สวยยัง ได้แล้วสวยแล้ว วันนี้สวยแล้ว พอข้างบนนี้คุณลุงเอายังไงถามคุณลุงเลย
เอาสั้นๆเลยครับสั้นๆ
สั้นไปเลยครับ
สั้นเลย
ครับ
เอา เบอร์สามมาลุยเลย เอางี้ มีเอาเบอร์เบอร์เบอร์มีเบอร์เบอร์ห้าไหม
เบอร์สี่ ไม่มีครับมีเบอร์
ห้าหกเอาหกมา
เบอร์หก
เอายาวๆหน่อยถ่ายเป็น skinhead ไปเลย งานด่วนชาวบ้านรอเยอะ ถ่ายไปเลย skinhead ไป นั่นแหละ ลูกค้าลูกถ้าว่าถ้าให้เราซอยด้วยกรรไกรมันช้าไงคือชาวบ้านยืนรอเป็นสิบคนเลยนะ อัด <laughs> นั่นแหละถ่ายยาวๆไปเลย มันนี่เบอร์อะไร
เบอร์หกครับ
ถ่ายไป เดี๋ยวนี้ เอาเบอร์ห้าดีกว่ามั้ยมีไหม
ไม่มีครับ
เจ้าเอาเบอร์สี่ถอยคุมปรับเอา ยังยาวอยู่เบอร์หก เบอร์อะไร
เบอร์สี่
เออถอยเลย skinhead ไป เบอร์สี่ถอยคุมปรับสุด มันโยก เออพอดีใช่ไหมโจ้ ถ้าเบอร์สี่มันจะสั้นไป ถ้าถ้าเราจะให้ลูกค้ามีแนวมีส่วนร่วมก็ถามลุงพอดีไหมลุงให้ลุงเขาจับดูอะ กระจกไม่มีอะ เอามือจับดูลุงข้างบน ยาวไปไหม
ได้แล้วได้
ฮะ
ได้เลย
ได้แล้วโอเคถ้างั้นก็จบกันแค่นี้ <laughs> ง่ายๆนั่นแหละ skinhead ไปเลย นั่นแหละมันจะได้เร็วเยี่ยมเก่งมาก เจ๋วเจ๋วเจ๋วเนี่ย ดีเก่งมาก นั่นแหละนั่นแหละถ่ายแนวนอนแนวขวาง ถ้าถ้าช่อไหนมันมันมันไอ มันมันมันหลบใช่ไหมแล้วก็เธอก็เอาหวีล็อกไว้เอามือกดกดไว้ล็อกล็อกไว้ หาวิธีทำให้ผมมันไม่วิ่งไม่วิ่งหนีปัตเตอร์เลียนน่ะตัวยี่ ล็อกมันไว้มันชอบวิ่งหนีนั่นแหละ พูดโทษครับลุง ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้ยาวๆเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละไถให้มันเท่าๆกัน นะงวดหน้าตัวนี้ก็คิดเองนะ ผมเห็นว่าเธอคิดว่าทำได้แล้ว ผมก็จะปล่อยเธอตัดไปเลยคิดเองเห็นไหม รุ่นพี่แต่ละคนเห็นไหมเขาก็ตัดของเขาเองผมไม่ได้ไปยุ่งเลย ออกหน่วยกันมาสามปีสี่ปีบางคน ร้านยังไม่เปิดก็ซ้อมกันไปก่อน นะดูชาวบ้าน ยืนกันเต็มเลยของฟรี มีแต่คนชอบ มาดีตัดไป ดีแจ๋วแจ๋วทำไป นั่นแหละ นี่ก็เข้าวัดเข้าวาได้อยู่แล้วตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในวัดอยู่แล้ว วัดหนองใหญ่ เห็นไหม อ่ะใครจะมาลอยกระทงก็มานะวันจันทร์ ทางวัดจัด ที่จอดรถห้องน้ำสะดวกสบาย ติดไฟด้วย ติดไฟไหมติดไฟประดับประดา ริมน้ำด้วยเห็นไหม เอายาวๆไปเลย หมดยังโจยี่ ตรงไหนไม่หมดอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมโจ้ มันไม่หมดเธอต้องใช้หวีล็อกใช่ไหมเนี่ยเอาพอลองฟันออก อืมลองฟันออก อืมใช่ไหมจับปกติดิจับหวีจับหวีปกติ จะไปจับอย่างนั้น จับที่สอนดิ จับหวีผิด จับหวีผิดจับยังผิดอยู่เออนั่นแหละจับหวีอย่างนั้นเนี่ย นั่นแหละ ก็มายืนฝั่งนี้แล้วโจยี่จะตัดจากข้างหน้าไปหลังอ่ะยืนข้างหน้าสิก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ตักหวีไปข้างหลังแล้วก็ไถ เออ อย่าเพิ่งพิสดารเนี่ยเดี๋ยวมันงง นั่นแหละเก็บเลย เพราะว่ารองฟันอ่ะบางทีมันเส้นผมมันวิ่งหนีรองฟันใช่ไหม มันหลบ เราก็ต้องลากคอมันมาตัดให้ได้ นั่นแหละ อืมตรงไหนไม่ยาวเกินเกินเกินเบอร์อะไร เบอร์สี่หรือเบอร์ห้าเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์สี่ครับ
เออมันมันยาวเกินเกินเลยสี่แล้วก็ตัดนี่เองกะกะเอาเพราะมันมี guideline อยู่ใช่ไหมโจยี่เนี่ย guideline อยู่ บริเวณ ด้านหน้าด้านหลัง นั่นแหละเอาให้เต็มที่ไปเลย เอาให้สุดๆไปเลย เพราะพื้นฐานมันมาจากทรงเรียนใช่ไหมโจยี่ทรงเนี้ยผสมกัน นั่นแหละ อ่านั่นแหละเป็นรองทรงสูงสั้นนะ ข้างหน้าก็อะไรเอาปันเลี่ยนจิกขอบเลยเนี่ยเห็นมันยาวไหมเนี่ย หวีลงมาแล้วจิกเลย อืม เนี่ยหวีลงมาแล้วจิกเลย ดี นั่นแหละดี ดี ดี ตัดไปเรื่อย ดีสวยงาม มา สวยแล้ว ทาแป้งปัดเสร็จผมออกส่งแขกเลยจบ วันนี้ขอบคุณช่างโจอี้และคุณลุงมาก ขอบ ที่มาร่วมกันตัดผมออกหน่วยตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะ ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนี่ช่างนิตยาก็ตัดสวยขึ้นเลยเนี่ย ได้อาจารย์วันมาช่วยตัดนะ ช่วยช่วยจัดคิวให้หน่อยดิว่าใครมาก่อนมาหลังอ่ะวันนี้ไม่ไม่ได้ มามาใครมาก่อนมา ตกลงกันแล้วเข้ามาเลย พอดีกระดาษไม่ได้มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอยากจะเรียนตัดผมถามรายละเอียดเข้ามา
ขอบคุณครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด นะครับ สาม เก้า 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 นะ รับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะครับช่างใหญ่ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
รัดไปไหมพี่ ได้รัดไหม รัดไหม